สวัสดีครับวันนี้วันหยุดอีกแล้วนี่เป็นวันเสาร์เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปหาเทคนิคแล้วก็สถานที่ถ่ายรูปดูใน TikTok มาคร่าวๆแล้วไปเราไปทดสอบวิชากันหน่อยวันนี้ ว่าจะไปแถวในกรุงโซลแหละวันนี้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อยเลือกสถานที่เหมาะๆเจอตรงไหนเหมาะแล้วก็ถ่าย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 นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟจากอึยจงบูมานี่ ชีชอง แล้วก็ไปเปลี่ยนสายไปสายสีเขียวแล้วไปลงอีแดนะครับ ตอนนี้ก็ออกเดินทางออกเดินทาง ผมเข้าทางไหน
환승입니다. 환승입니다.
นี่ตอนแรกครับถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ชีชองแล้วเดี๋ยวเราจะไปสายสีเขียวแล้วไปลงที่อีแดเหนื่อยขึ้นบันไดไปเปลี่ยนสายละเนี่ยครับถึงแล้วอีแด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปมหาลัยหญิงกันวันนี้ จะเป็นห้องสมุดกันหมดเลย เราจะไปถ่ายข้างล่าง ตรงนู้น
I can have it water. Yeah, I'm
มา เราลองไปถ่ายรูปกับเขากันดูได้เปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปยืนตรงนั้น แล้วเราก็จะถ่ายสาดเข้าไปตรงนู้น โอเค ตั้งกล้องก่อน นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุม เราจะหันหน้ามาทางนี้ เราจะถ่ายสาดขึ้นไปข้างบน ไป ดู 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 ครับ เดี๋ยวเราไปหามุมอื่นถ่าย ข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไรละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น จะไปถ่ายสาดตรงนู้นเข้ามาข้างใน ไป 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 เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกับตรงนู้นนี่ โบสถ์ โบสถ์ตรงนู้น ไป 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 เรียบร้อย ตอนนี้ถ่ายไปถ่ายมา S9 แบตหมดไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่โน้ต 10 แล้วตอนนี้ โอ้โห ตาย ใครจะมานี่ก็มาได้สบายๆ นี่ รอบข้างก็จะมีร้านของกินของใช้อะไร โอ้ เต็มนี่ ร้านช้อปปิ้งนี่สำหรับเด็กมหาลัยต้องการใช้กัน ให้ดูบรรยากาศ คึกคัก วันนี้คึกคัก ร้านขายของขายอะไรเต็มเลย เดี๋ยวรอประมาณเดือนหน้า ดอกไม้น่าจะบานแล้วแถวนี้ ที่แห้งๆ นี้น่าจะบานแล้ว น่าจะสวยกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายอีกรอบ แล้วก็น่าจะไปหาที่ถ่ายรูปที่อื่นต่อ นี่ก็กำลังจะไปละ ถ้าจะมาก็ง่ายๆ มานั่งรถไฟมาลงที่ ที่ไหนวะ อีชอง ถ้านั่งรถไฟมาลงที่ชีชอง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายสีเขียวมาลงที่อีแด แล้วก็เดินออกประตูหมายเลข 2 มาจะอบคาว แล้วก็เดินออกมาตรงเลย ตรงอย่างเดียวถึงแล้ว แค่นั้น มหาลัยหญิง สบายสบาย โอ้ ขึ้นง่ายๆ